อาสมฤาษี โอ้ย เป็นตาอยู่แท้เด้อ พุ้นน่ะ เฮือนฤาษี
บอกว่าวันนี้เอาปุ๋ยมาส่งฤาษีไว้
มาส่งฤาษีลุงทูล อยู่อำเภอคงนะครับเนี่ย โอ้ย น่าอยู่มากเลย นอนอยู่นี่ตลอดปะเนี่ย
นอนนี่นี่
โอ้ นี่แบบพอเพียงนี่เนาะ
ครับ กะว่าถ้างบประมาณมีก็สิยกจักห้องหนึ่ง
ยกจั่งใด
เฮ็ดเป็นอาสม ไอ้กุฏิวัดป่าไหม เฮ็ดแบบกุฏิวัดป่า <laughs> อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว นี่วางของ โอ้ สุดยอด อยู่ได้เนาะ นี่เขาเอิ้นว่าพอเพียงอีหลีเนาะ
พอเพียงเนี่ย
เนี่ย โอ้ย อยู่ง่าย
เครื่องไม้เครื่องมือ
เนาะ มีครบเบิดทุกอย่าง นี่แห
แห
ได้มีปลาหว่านอยู่บ่เนี่ย
มันบ่มีน้ำเนี่ย ไว้แต่หว่านบ่ มันขาดด้วย เนี่ย ขาดเมื่อลูกชายไปเอาปลาบึก
อยู่หลายบ่ อยู่บ่
เหลือตัวเดียว เดี๋ยวถ้ามาเที่ยวนี้สิชวนมันลงไปโคราช
เหลือตัวเดียว
เอามาปล่อยไว้ห้า
ห้าตัว
กินไปแล้วสี่
บ่
ผู้ใดว่าเลี้ยงปลาบึกบ่ใหญ่นี่
เป็นจั่งใด
อ้อย เนี่ย ปีที่สองที่ละเด้นี่
มันบ่แม่นมีแต่ไขมันซั่นบ่
ฮะ
บ่มีแต่ไขมันหลายบ่ ปลาบึก มันบ่
เนื้อดีอยู่
บ่ กินแซ่บ
กินแซ่บเนี่ย แล้วก็แม่บ้านนี่ก็มักซ้ำเนี่ย ถ้าให้เขาเฮ็ดสูตรเขาเนี่ย
ต้มบ่
ตุ๋น
ตุ๋นเนื้อปลา
ตุ๋นปลาบึกใส่บ๊วยใส่อีหยังของเขาน่ะ
แซ่บ
ไปบ่ได้ว่าแล้ว
โอ้ ตัวใหญ่ปานใดเนาะ โอ้ คอ
รู้สึกว่าปีนี้สิประมาณ 6 โล 7 โลได้
ตัวเดียว ปาด
นี่กะว่า เสียงว่ามาเที่ยวนี้สิให้มันเอาขึ้น เดี๋ยวสิล้างบ่อดีๆ ไปเอามันลงใหม่ เพราะว่าปลาบึกมันกินแคลเซียมเด้
เอาหยังไปใส่ ลงย้อนให้กินแคลเซียม
ขี้งัวนี่เหรอ
เอาย้อนขี้งัวย้อนลงเลยเหรอ
เทรอบไว้ ตามที่ประมงบอกนะ ให้มันเป็นในขี้กระหลืนน้ำน่ะ
ว่าซั่นบ่
นั่นละปลาบึกมันกินนั่นละว่าซั่น
ย้อนขี้งัวขี้ควายเนี่ยนะ
เออ ขี้กระหลืนน้ำ ไปยับว่าขี้กระหลืนน้ำ
ลื่นๆ มึนๆ บ่
ไอ้ที่เขียวๆ เขาเอิ้นแคนตอน มันสัตว์ใหญ่มันบ่กินปลาเด้ว่าซั่น เจ้าเลี้ยงโลด เอามาลงมาห้าตัว ซื้อมาตัว 50 บาท
คือซื้อตัวหน่อยแท้ห้าตัว
บ่ มันน้อย
บ่
เบิ่งบ่ บ่
เกิดมันสิแม่นบ่
แม่นอยู่ บ้านเฮา จังซี่ก็จังซี่เด้นี่
ครับ โอ้ นี่รูปในหลวง
พูดน่ะ
ครับ
สะสมเก็บ
ร.9 ร.10
เท่านั้นแล้ว เพราะว่า ถ้าเฮาอยู่ท่งอยู่ท่า ถ้ามีรูปในหลวงไปติดไปห้อย
ครับ
ผีสางนางไม้ก็บ่เข้าใกล้เด้ครับ บ่เข้าใกล้เด้
ครับ
เออ ผีหม่องนี้ให้ ถือเงินไป มีเงินติดกระเป๋าแบงค์ร้อยแบงค์พัน งัดออกมาให้เห็นรูปพระเจ้า ผีในปลวกในโพนนั่นก็หนีเด้ เออ เพราะว่าในเขตนั้น ถือว่าเป็นของในหลวง
ครับ
เป็นของพระเจ้าแผ่นดิน
ครับ
ผีก็ต้องอพยพย้าย เพราะว่าตามที่โบราณโบราณเพิ่นเล่าสู่ฟังเนาะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าปลวกนี่ โพนนี่ ผีดุผีร้าย เขาก็เอารูปในหลวงไปติดไว้
ครับ
ก็เข้ามาเข้าฝัน มาเข้าฝันคนเฒ่า คนเฒ่าก็บอกคนเฒ่าว่า อันมันเป็นที่ของพระเจ้าแผ่นดินตัวนี้
ครับ
กูขออยู่ขออาศัยนี่เด้อ
ครับ
เจ้าไฮ่เจ้านาเพิ่นมาเข้าฝันกับเจ้าของนา
ครับ
เจ้าของนาก็ว่าถ้าอยู่ก็อยู่ได้ อย่ากวนลูกกวนหลาน
ครับ
อยู่ได้ นั่นคือจักศักดิ์สิทธิ์บ่ศักดิ์สิทธิ์ล่ะครับ
ตังเหรียญก็ได้ แบงก์ก็ได้
แบงก์ก็ได้ หรือมีรูปจังซี่ก็เอาไปก็ได้
ครับ รูปในหลวง แปะเลย ครับ
นี่ผมอยู่ในสวนผมก็อยู่ได้กับนำในหลวงแหล้วครับ
ครับ เต็มเลยเนาะ รูปในหลวงเนาะเต็มเฮือนเลยทีนี้
นั่นแหละ เพราะว่าหม่องสวนผมอยู่นี่ก็เชิงแข็งอยู่
หม่องสวนนี่อาสมก็กินง่ายๆ นอนง่ายๆ เนาะลุง
นั่นแหล้ว พอเพียงเนาะบ่แม่นค่ำ
ครับ
ค่ำมากะก้ง เช้ามากะถอน จังซั่นมันบ่พอเพียงดอก